ครับสวัสดีครับผม พบกันอีกคลิปนะครับช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันนะครับ เยอรมันเมื่อวันศุกร์เจาะเก้าเจ็ดนะครับเยอรมันเมื่อวันศุกร์เจาะเก้าเจ็ดเยอรมันน่าจะเดินดีกว่าเขาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับโอเคครับตัวเปิดดูไม่ทันนะครับก็ขอประทานโทษด้วยครับคิดจากตัวปิดนะครับคิดจากตัวปิด โอเคครับเยอรมันคืนนี้เด่นครับ เด่นหนึ่งครับรองหกครับไม่ขอประทานโทษครับเด่นหก เด่นหกรองหนึ่งครับ ฝันหกนะครับขาลุดขาวิ่งจัดหกนะครับ จ่อครับศูนย์หกครับ หนึ่งหกครับ หกหกครับ เจ็ดหก แปดหก เก้าหกครับ หลักร้อยใส่หนึ่งครับ เยอรมันเป็นหุ้นดึกที่ ส่งท้ายเขาเลยปิดช้าสุดครับปิดประมาณเกือบ ห้าทุ่มสี่สิบห้าประมาณนั้นปิดส่งท้ายเลยเยอรมันก็ รอบแรกเยอรมันอาทิตย์ที่แล้วเยอรมัน เยอรมันวันแรกตองเลยนะวันแรกตองหกเลย วันแรกตองหกก็ต้องระวังให้ดีครับอาจจะวันนี้อาจจะตองหกก็ได้นะตองหกตองหนึ่งก็ได้นะลองดูนะลองพิจารณาดูนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ชอบแนวทางนี้เข้ามาชมอย่างเดียวครับไม่เป็นไรครับเข้ามาชมแล้วก็ถ้าชอบก็กดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากบอกพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอามากด subscribe ช่องผมเยอะๆนะครับและอย่างถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีแนวทางการวางหุ้นรอบโลกนะครับรบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพราะทุกครั้งที่ลงคลิป เขาจะแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ท่านเลยท่านจะไม่พลาดเลยนะครับท่านจะไม่ต้องมาหาว่าผมลงอะไรหรือเปล่าหรือไม่ได้ลงอะไรหรือเปล่าไม่ต้องถามนะครับเพราะว่าถ้าท่านติดตามปุ๊บมันจะโชว์เลยครับมันจะแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ท่าน โอเคนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็ผมคิดว่าหกน่าจะมา แต่ถ้าไม่มาต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่ารอบแรกก็ลองสเดิร์ฟสเดิร์ฟเบาๆไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ลองสเดิร์ฟสเดิร์ฟเพราะหุ้นแรกวันแรกจะบอกสเดิร์ฟสเดิร์ฟหมดเพราะว่า พยายามปรับสูตรให้มันตรงครับเพราะว่าไม่รู้จะเอาสูตรไหนเหมือนกันเพราะมันเปิดมา ต้องดูทางไว้สักรอบสองรอบครับวันนี้ดูทางไปเกือบหมดละ เริ่มมองออกสองหุ้นสามหุ้นแล้วเริ่มมองออกแล้วนะ ถ้าไม่มาพรุ่งนี้ก็ต้องกราบขออภัยทีแล้วกัน <laughs> เรามองเขาออกแต่เขาจะรู้ทันเราหรือเปล่าประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมาย โอเคนะครับเยอรมัน ขอให้รวยเยอรมันขอให้รวยรัสเซียขอให้รวยอังกฤษนะครับแล้วก็คืนนี้ ดาวโจนส์ดาวโจนส์เดี๋ยวคืนนี้จะเฝ้าเฝ้าตัวเปิดให้แล้วกันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าจะดูตัวเปิดหรือไม่ดูตัวเปิด เดี๋ยวคืนนี้จะคิดดาวโจนส์จากตัวเปิดแล้วกันครับโอเคครับด้วยความปรารถนาดีขอให้รวยๆทุกท่านนะครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ